สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสปูสคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งแล้วจ้ะก็มาพอกับแอดมินในรอบเที่ยงนะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันนะจ้า สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของรัชนกให้เปอร์ต่อโดยแนวทางของทะเลใจและแนวทางแอดรุ่งรุ่งด้วยพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสักผู้สักคนนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะ ส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ แอดรัชนกให้เปิดกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา หนึ่งธันวาคมเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้เข้า เลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะพี่น้องแนวทางของรัชนกเนาะจ้ะหนึ่งธันวาคม เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่สิบหกธันวาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่ง เอดรัชนกเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเป็นแนวทางชุดสองตัวบนล่างเนาะจ้ะงวดที่สิบสองซึ่งก็ให้ตัวเลขมามีหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดแล้วก็หลักเก้าหลักหกก็ได้แก่ตัวเลขหกศูนย์หกหนึ่งหกสองและหกสาม ต่อด้วยหลักเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองและเจ็ดสาม ต่อด้วยหลักแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองและแปดสาม ต่อด้วยหลักเก้าซึ่งก็ได้แก่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าสามนะจ๊ะแนวทางของรัชนกให้เปิดนะพี่น้อง แคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเพิ่นนะจ๊ะให้เขามาแล้วงวดที่ผ่านมาแปดศูนย์ศูนย์แปดกะตัวเลขก็อาจสิหลายจักน้อยนะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่ดวงนะพี่น้องเนาะมักลักใดก็จัดลักนั่นนะพี่น้องเด้อจัดทุกลักก็บ่ไหวหลายโพดนะพี่น้องเลือกเอาที่มักนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของทะเลใจเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกธันวาคม ซึ่งวันนี้เพิ่นก็เน้นให้ชุดสองตัวก็คือเจ็ดศูนย์ ต่อด้วยตัวกันหกศูนย์จ้ะต่อด้วยชุดรองก็มีแปดศูนย์ สามศูนย์ สามแปด เก้าหก ต่อด้วยชุดสามตัวเก้าสามแปด เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์และ เก้าหกศูนย์ ต่อด้วยตัววิ่งรูดก็ให้เน้นไปที่หลักแปดกับหลักศูนย์พี่น้องเด้อวิ่งรูดแปดกับศูนย์มากระจัดไปเด้อจ้ะสายวิ่งสายรูดแปดกับศูนย์จ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดรุ่งรุ่งนะจ๊ะรัฐบาลไทยชุดนี้ก็เป็นชุดตัดนะจ๊ะรัฐบาลไทยสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าชุดตัดก็ได้แก่สองสี่ห้า สองสี่ สองห้า และหกแปดจ้ะ ตัดมาแล้วสามตัวเม็ดเดียวสองสี่ห้าตัดสองตัวสองสี่ สองห้าและหกแปด แนวทางหวยอีสานเหนือเนาะจ้ะแอดรุ่งรุ่งหวยไทยเลยแคปไปเบิ่งกัน แคปไปเบิ่งจุดเอาไว้เบิ่งกันนะจ๊ะ มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดรุ่งรุ่งเช่นกันซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มนะพี่น้อง แนวทางหวยอีสานเหนือสิบหกธันวาคมชุดเต็มชุดสามตัวก็ได้แก่ตัวเลขสองห้าหก สองห้าสามและห้าแปดหกพี่น้องสองห้าหก สองห้าสามและห้าแปดหกต่อด้วยชุดสองโตหกแปด สองสี่ ห้าสามและเก้าห้าจ้าแนวทาง แอดรุ่งรุ่งหวยอีสานเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของรัชนกทะเลใจแล้วก็แอดรุ่งรุ่งแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery เด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า